มาค่ะ เราอยากบอกคุณว่าทุกคนจะต้องรักษาตับไตลำไส้หลอดเลือดให้ดีมากๆถึงมากที่สุด เพราะมันเป็นสิ่งที่จะนำพาโรคร้ายมาให้คุณเบาหวานความดันไขมัน <laughs> นะคะเออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนะคะ คุณไม่อยากเป็น สามสี่ โรคนี้นะคะ เพราะมันมาเป็นแพ็กเกจคุณตวนต้องกินนะคะ METOX ก่อน METOX เป็นตัวที่ล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดให้คุณนั่นหมายความว่า สี่อย่างนี้ถ้าสะอาด คุณกินอะไรเข้าไปก็ดีหมดเลยนะคะสำหรับร่างกายคุณอยากให้ผิวสวยอยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยากให้กระดูกแข็งแรงสามารถทำได้หมดเลยนะคะอืมโอเคนะคะ เราแนะนำเป็น METOX METOX เนี่ยสามารถชงกับน้ำเปล่าแล้วกินได้เลยนะคะ วันหนึ่งสามารถกินได้สองเวลาเช้ากับก่อนนอนนะคะ อร่อยมากนะคะ โอเคไหมมันเป็นรสผลไม้นะคะดีท็อกของอันอื่นพี่ไม่รู้แต่รู้ว่ากินยาก แต่อันนี้กินโคตรง่ายนะคะ กระดก อร่อยเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ตัวต่อไปที่อยากนำเสนอคือ ESSENNA ESSENNA เป็นสเต็มเซลล์ซึ่งทำมาจากผลไม้รสชาติหอมๆหวานๆเฮ้ยแม่เจ้าปกติสเต็มเซลล์ต้องฉีดใช่ไหมคะแต่ของเรา กินค่ะ โคตรง่ายนะคะ ฉีกใส่ปากกินได้เลย หรือจะใส่น้ำแล้วชงแล้วกินได้เลย แต่บอกได้เลยว่าเวลาคุณกินสเต็มเซลล์อาหารเสริมทุกตัวคุณจิบน้ำตลอดทั้งวันนะ ผิวคุณจะสวยนะคะ ร่างกายคุณก็จะแข็งแรงนะคะ เพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตถูกไหมเออโอเค บอกแล้วนะว่าถ้าเกิดคุณอยากกินอาหารเสริมทุกตัวในโลกบนโลกใบนี้คุณต้องล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดคุณก่อน เพราะฉะนั้นพี่เลยแนะนำ METOX นะคะ แล้วค่อยตามด้วยอาหารผิวนะคะ ตัวนี้เป็นตัวซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายคุณไม่ว่าจะเป็นผมกระดูกเล็บฟันอะไรที่มันสึกหรอสามารถทำได้ ตัวเนี้ยใครเป็นแผลในปากนะฉีกแล้วกินเลยนะโคตรเจ๋งนะคะ โอเค วันนี้เรามาแนะนำสองตัวก่อนเนาะเออสวัสดีค่ะ